สวัสดีค่ะ กระติกน้ำช่วยชีวิตหนุ่มเล่านาทีรอดตายจากตึกสตง.ถล่ม กระติกน้ำช่วยชีวิตหนุ่มเล่านาทีรอดชีวิตจากตึกสตง.ถล่มหลังทำงานเป็นช่างไฟชั้น 27 เผยวิ่งหนีตายพร้อมลูกสาวนายจ้าง พังรั้วสังกะสี 1 เมษายน 68 ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านเลขที่ 205 หมู่ 11 บ้านห้วยโจด ตำบลหนองแดง อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านของนายเสงโมเวียง อายุ 62 ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและนางภาวนาโมเสียง อายุ 56 ปี บิดามารดานายพิรพลโมเวียง อายุ 30 ปี ผู้รอดชีวิตจากตึกสตง.ถล่มจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม ซึ่งคู่สามีภรรยาต่างมีสีหน้าสดชื่นหลังได้คุยกับลูกชายที่เพิ่งติดต่อได้เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา พร้อมต่อสายหาลูกชายให้ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยสอบถาม นายพิรพลเล่าว่าตนมาทำงานเดินสายไฟฟ้า ช่วงพักหัวหน้างานซึ่งเป็นสามีภรรยากันให้ตนลงมาชั้นหนึ่งเพื่อเอากระติกน้ำขึ้นไปยังชั้น 27 ตนจึงลงมาโดยมีน้องน้ำตาลลูกสาวของนายจ้าง ซึ่งตามลงมาเอาเครื่องมือไปให้พ่อกับแม่ด้วย โดยลงลิฟต์มาพร้อมกัน เมื่อถึงชั้นหนึ่งได้ยินเสียงปูนจากอาคารแตกร้าวก่อนจะมีเสียงคนกรี๊ดพร้อมกับอาคารถล่มลงมาจากด้านหลัง จึงพากันวิ่งหนีท่ามกลางฝุ่นละอองจนแทบหายใจไม่ออก และพังรั้วสังกะสีออกมาจนรอดชีวิตทั้งคู่ ส่วนหัวหน้างานทั้งสองคนและน้องฟ้าลูกเขยของหัวหน้างาน อยู่ชั้นที่ 27 น่าจะติดอยู่ในซากตึกที่ถล่มลงมา แต่ทุกคนยังมีความหวังว่าหากยังไม่พบร่างของทั้งสามซึ่งหากพบร่างจะพากันเดินทางกลับมาหาครอบครัวที่ขอนแก่นทันที ขอบคุณข่าวสดค่ะ